สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาดูสวนมันสำปะหลังของเรานะคะ ซึ่งดูท่าทีฝนตกกลัวกลัวหัวเน่านะคะ แต่ก็มาเจอเซอร์ไพรส์นะคะ เรามาดูทุกอาทิตย์เลยนะคะ อาทิตย์นี้เรามาเจอหัวใหญ่ดกด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ นับดูแล้วนะคะ ราวๆประมาณ สิบสี่ หัวข้างบนนะคะ ข้างล่างยังไม่ได้นับ ถ้ารวมข้างล่างด้วยก็ประมาณ ยี่สิบ อัพได้นะคะ มันสำปะหลังของเราปลูก หนึ่งพฤษภาคมหกสี่ นะคะ ตอนนี้ สิบสี่ กันยาหกสี่ ได้ สี่ เดือนกับอีก สิบสี่ วัน สุดยอดเลยค่ะ โดย น้ำหมักที่เราทำเองนะคะ ฉีดทุก สิบห้า วันทางใบนะคะ นี่เลย นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตามนี้เลยค่ะ ลองผิดลองถูกนะคะ กลัวว่าจะสวยแค่ต้นเดียว เรามาดูต้นข้างๆกันค่ะ ว้าว และอยากจะย้ำว่า เป็นน้ำฝนนะคะ ไม่ใช่น้ำหยดนะคะ ปุ๋ยเราก็ใส่แค่รอบเดียวนะคะ ประมาณหกกระสอบนะคะ ปลูกทั้งหมดสี่ไร่ครึ่งนะคะ ได้ขนาดนี้นะคะ สวยงามมาก อันนี้มือใหม่หัดทำนะคะ เพิ่งปลูกปีที่สอง ปีแรกยังไม่ได้ผลผลิตเลยนะคะ ปีนี้เราลองทำน้ำหมักมูลสุกรทำเอง ใช้เอง รับรองได้นะคะ แต่ว่าต้องฉีดทุกสิบห้าวันนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำเองค่ะ ประทับใจมาก วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ